สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวนะคะ
มวยจริงสปริงนิวครับ
พบกับเราวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม 2557 นะคะ กับการวิเคราะห์มวย
ครับ
ปกติแล้วจัดในส่วนของมวยดีวิถีไทยนะคะแต่วันนี้มีการงดถ่ายทอดไม่ต้องไปนะคะ
ครับวันนี้ งดการแข่งขันครับ
มันจะเงียบมาก
รังสิตอย่าไปนะครับ
มันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะให้ข้อมูลแน่นๆเลยค่ะ กับทางด้าน
มวยไทยเจ็ดสี
ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะหลายคนบอกว่าบางทีเวลากระชับเกินไปนะคะเราเองต้องพูดให้มันรวดเร็วข้อมูลอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะคะ
ครับละเอียดยิบ ครับ
แต่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมเปิดเข้ามาค่ะ รับรองว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะ ในรูปแบบของละเอียดคู่ 1 คู่ 2 นะคะ รอคุณผู้ชมอยู่ที่เบรกแรกอย่างแน่นอนเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ไปดูรายการมวยภูธรที่น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพเลยนะคะ ก็มีหลายรายการเลยนะคะ ของเกียรติเพชรนี่ก็จัดอยู่หลายที่เหมือนกันอย่างวันที่
ครับ
13 มีนาคมนะคะ อันนี้เป็นไงบ้างคะกลางปีน้อยลูกชายต่อยนี่คะ
วันกลางปีน้อยครับพบกับเสมาเพชรคู่เอกนำรายการครับเราจะมีก้องเกียรติ
ค่ะ
มีก้าวกระหลัดครับ
ค่ะ
ก้าวกระหลัดลูกเพชรนะครับ
หลายคนเลยทีเดียว
หลายคนครับอัยยาลา
ค่ะ คือว่าเอามวยดังนะคะไป
ใช่ครับมาจากช่องเจ็ดเลยครับ
ต่างจังหวัดวันที่ 13 มีนาคมนะคะ
จะชนกับอุดรธานีครับของหมาน้อยอุดรด้วยครับรายการเกียรติเพชร 2 จังหวัด
ศึกอุตสาหกรรม อันนั้นก็มีก้องศักดิ์เลยนะ
มีก้องศักดิ์สิทธิศักดิ์ครับเป็นถือว่าก็เป็นรายการดีอีกรายการหนึ่งของภาคอีสานครับของเกียรติเพชร
ค่ะ ยอดมวย เอามวยเงินแสนนะคะไปโชว์ตัวที่ต่างจังหวัดนะคะให้
ครับผม
แฟนๆมวยได้สัมผัสถึง ฝีมือแม่ไม้มวยไทยนะคะของยอดมวยแห่งยุคนะคะซึ่งก็คืนกำไรให้กับประชาชนโดยรายการของเกียรติเพชรนั่นเอง
ครับ ครับผม
นะคะ รายการต่อมาเลยค่ะ ก็จะเป็นรายการต่างจังหวัดที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายการนะคะที่ เป็นอันนี้ของกรุงเทพนะคะเอากรุงเทพก่อนละกันศึก
ครับ ของวิชัยราชนนท์
พุ่มพันม่วง อาร์แอร์ไลน์นะคะก็ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์คนใหม่ล่าสุดใหม่ถอดด้ามแกะกล่องเลยค่ะ
ป้ายแดงครับ
ค่ะสำหรับพี่วิชัยราชานนท์นะคะอดีตฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกขวัญใจชาวไทยนะคะวันนี้ก็ผันตัวเองมาอยู่ในวงการมวยอย่างเต็มตัวนะคะแล้วก็นั่งแท่นเป็นโปรโมเตอร์ด้วยก็จัดหลายคู่มวยที่น่าสนใจค่ะเมืองไทยกับปานเพชรคู่นี้เนี่ยเป็นไงคะพี่ตีน่าสนใจไหม
ครับ น่าสนใจครับมวยคู่นี้เคยต่อยกันมาครับ
ค่ะ
วันนั้นปานเพชรกลางยกเป็นต่อและพลิกแพ้ครับ
ค่ะแล้วก็มีทางด้านวันฉลองด้วยนะคะมีหลายคู่หลายตัวเลยทีเดียวนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะ
ครับผม
ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันที่ 17 นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ขอฝากเอาไว้ด้วยค่ะให้กำลังใจโปรโมเตอร์คนใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนะคะศึกของแม่ไม้มวยไทยนะคะที่
ครับ
จังหวัดอยุธยานะคะก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานค่ะมวยไทยนายขนมต้มนะคะอันนี้ก็นำ พระเอกนะคะอย่างทางด้านสิงห์มณีนะคะอดีต
ศักดิ์สงคราม
อดีตอันนี้เลยค่ะแชมป์มวยอิซูซุนะคะแล้วก็ต่อยไทยไฟท์มาด้วยแล้วก็เจอกับศักดิ์สงครามนะคะก็ยังเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะติดตามได้ที่ศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกไทยนะคะที่จังหวัดอยุธยาอันนี้เขาจัดเป็นประจำทุกปีด้วยฝากไว้ด้วยนะคะ3รายการที่น่าสนใจค่ะเอาละค่ะมาดูทางด้านนะคะวันนี้ดีกว่าค่ะศึกมวยไทย7สีนะคะเราจะเริ่มถ่ายทอดในช่วงเวลาประมาณ
ใช่ครับ
12:50 น.นะคะช่อง 7 ค่ะคู่แรกนะคะก่อนหน้านี้เป็นคู่อื่นวันนี้มีการปรับเปลี่ยนค่ะเป็นณเดชน์แปะมีนบุรีนะคะ เจอกับเมืองพลเล็กดาบป๋อมมหาชัยค่ะกับพิกัด100 ปอนด์นะคะเป็นมวยที่ฝีมือเจอฝีมือวันนี้
ครับผมณเดชน์เป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับอยู่กับดาบแป๋งนะครับเป็นมวยหน้าเสือดีนะครับเมื่อเช้ามาชั่ง100
ค่ะ ค่ะ
ปอนด์นะครับพบกับเมืองพลเล็ก ดาบป๋อมมหาชัยนะครับมวยตำรวจกับมวยตำรวจครับดาบแป๋งกับดาบป๋อมเจอกันวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแป้งกับปอม <laughs> ค่ะ
ครับ มวยคู่นี้ครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมตัวไอคิวเด็กคนนี้ที่ผมเคยทำนายครับของหมาน้อยอุดรนะครับ
ค่ะ
ดูแลอยู่นะครับคือเมืองพลเล็กเพราะว่ามวยตัวนี้เป็นมวยที่มีอนาคตนะครับคืออนาคตยอดมวยชัดๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ นี
มว่ยตัวนี้ผมฝากไปเลยว่ามวยตัวนี้ถ้าทำไม่ถึงมีเข็มขัดเวทีมาตรฐานหรือทำไม่ทะลุก็ถือว่า หมาน้อยอุดรน่ะไม่ประสบความสำเร็จในวงการมวยแน่นอน
พลาดแล้ว เพราะว่าคือพื้นฐานในน้องเขาดีอยู่แล้ว
หนึ่งโงเห้ง
ค่ะ
สองสรีระ
ค่ะ
อาวุธมวยไหวพริบเชิงมวยเหลี่ยมตัวอยู่ในตัวเด็กคนนี้หมด
ครบเครื่อง
ขึ้นอยู่ว่าจะเจียระไนได้ขนาดไหนครับ
นะคะ
ถ้าไม่หลงหรืออยู่ในกรอบผมว่าเด็กคนนี้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ มาดู
ยอดมวยได้
ฟอร์มล่าสุดของเมืองพลเล็กนะคะก็แพ้คะแนนแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะที่สนามมวยราชดำเนินค่ะแล้วก็ไปชนะคะแนนลมโชยเพชรรุ่งเรืองนะคะที่จังหวัดชลบุรีชนะคะแนนแก่นอุบลอุบลสันตินะคะที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อวันที่
ครับ ครับ
6 ที่ผ่านมานี่เอง
ครับส่วนณเดชน์นะครับแพ้คะแนนครับขาวผ่องหัวลงน้ำแข็ง
นะคะ ค่ะ
ชนะคะแนนบุญนำเกียรติเจริญชัยที่ลุมพินีล่าสุดแพ้คะแนนครับ
ไผ่ทอง
ไผ่ทอง สิทธิ์เจเอ็มครับมวยคู่นี้ผมฟันธงไปครับที่ลูกน้องหมาน้อยอุดรเลยครับเมืองพลเล็กนะครับจะชนะณเดชน์นะครับรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ อันนี้เดินทางมาไกลเนี่ยนะคะมีผลไหมคะ
คือเมืองพลเล็กขึ้นมาเก็บตัวที่ค่ายราชานนท์ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเก็บตัวเตรียมตัวที่ราชานนท์คือการเตรียมตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมวยคู่นี้การทำมวยหน้าเสือพอๆกันการทำมวยไม่เป็นรองครับขึ้นอยู่กับตอนนี้ขึ้นอยู่กับ
อืม
IQ เด็ก
ค่ะ
นะครับ
การแก้เกมบนเวทีเพราะเป็นมวยฝีมือทั้งคู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะแต่เขาบอกว่าภูมิต้านทานของณเดชน์อาจจะเป็นรองนิดนึงนะคะแม้ว่า IQ หลักเหลี่ยมจะดีแต่ว่าความเก่านี่อยู่ที่เมืองพลเล็กมากกว่าผ่าน
ครับหลักเหลี่ยมดีกว่าครับตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าอยู่ครับอยู่เมืองพล54ครับอยู่เมืองพล54ครับ
ค่ะ นะคะมาดูคู่ที่2ค่ะกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะวันนี้เจอกับทางด้านผ่านศึกสิทธินายกพัฒน์นะคะก็ พิกัด 126 ปอนด์ค่ะพี่ตี
ครับกวางเงินเมื่อเช้ามาชั่ง 126.2 ลด 0.2 ส่วนผ่านศึกนะครับหรือมังกรเงินผลไม้ปากกัดเดิมนะครับมา
ค่ะ ค่ะ
126.3 ลด 0.3 กวางเงินครับซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านราชภัฏจอมบึงครับของชำนาญเดชนะครับส่วนผ่านศึกอยู่กับหมวดลุ่งศักดิ์เดวี่ครับที่
ค่ะ อันนี้มวยทหารนะ
ทหารเรือนะครับทหารเรือมาแล้วครับซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันนะครับกับนวพลนะครับ
ค่ะ
มวยคู่นี้ครับกวางเงินเคยชนะที่จังหวัดศรีสะเกษต่างจังหวัดมา1ครั้งนะครับ
ตอนนั้นพลิกแพ้เลยทีเดียว
ครับคือต่อยกันสนุกทางทีมงานเกียรติเพชรต้องยกกันมาล้างตาที่กรุงเทพนี่แหละครับทำไมศึกเกียรติเพชรไปต่อยต่างจังหวัดถึงสนุก
ค่ะ ค่ะ
พอต่อยกันสนุกได้เสียครับเบียดกันไปเบียดกันมาทางทีมงานยกมาออกช่อง 7 ครับนั่นคือความใฝ่ฝันของเด็กว่าอยากต่อยทีวีสี
เอามาออกจอตู้เลยให้คนเห็นทั่วประเทศ ค่ะ
ครับเพราะทุกคนออกไปต่างจังหวัดคือต้องต่อยให้สนุกแพ้ชนะไม่เป็นไร
นะคะ มาดูฟอร์มล่าสุดของกวางเงินนะคะก็ชนะคะแนนมาปันลองส
บุญยงยศ
บุญยงยศนะคะที่ช่อง
ครับ
TGN ค่ะแล้วก็แพ้คะแนน 9A เกียรติเจริญชัยที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะมังกรเงินที่จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านผ่านศึกนะคะไปชนะน็อกนะคะยกที่ 5 อินซีเหล็กราชานนท์พลิกชนะคะแนนพรชัยน้อยทีเด็ด 99 ค่ะแล้วก็พลิกแพ้คะแนนกวางเงินนะคะเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ศรีสะเกษนี่แหละค่ะ
ครับพันศึกหรือมังกรเงินผลไม้ปากัดนี่คือดาวรุ่งครับ
ค่ะ
พระเอกภูธรตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ค่ะ
ชนะมวยดีๆจากกรุงเทพมาเยอะครับที่จะไปกินเดิมพันโดนมังกรเงินล่ออยู่หมดตอนนี้มาเป็นทหารเรืออยู่กับหมวดลุ่งศักดิ์วันนี้ครับลูกบ้าบินลูกโหดลูกเหี้ยม
นี่ ค่ะ ลูกบูอยู่ที่
ครับอยู่ที่ผ่านศึกจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับเหนียวแน่นอยู่ที่กวางเงินวันนี้ผมชอบไปที่มวยฝีมือครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบไปที่กวางเงินหมู่บ้านราชภัฏจอมบึงครับจะชนะผ่านศึกอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้โห นี่แต่เอมม่า
ตลาดหลักทรัพย์อยู่ผ่านศึก19นะครับตอนเช้า
ค่ะ แต่เอมม่าเป็นคนชอบมวยบูนะคะพี่ตีเอมม่าเน้นมวยบูไว้ก่อนนะ
อ๋อแสดงว่า
เน้นบูบูไว้ก่อนสนุกกว่า
เอ็มมาชอบทะลุดุดัน
แน่นอนค่ะผ่านศึกนะคะศิษย์นายกพัฒนะคะถึงแม้ว่าจะเคยแพ้แต่ถ้าเกิดมวยบูคนดูนี่สะใจไว้ก่อนแพ้ไม่เป็นไร
ครับ ช่องเจ็ดสีมีเสียงเฮครับ
นะคะอย่างมวยรองช่องเจ็ดสีเนี่ยเฮดังกว่าด้วยนะคะ
ครับ
มาดูนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูคู่ที่3นะคะก็ช่วงนี้เราขออนุญาตนะคะพักแป๊บหนึ่งเพื่อจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูมวยจรัสแสงนะคะเขาคนนั้นนะคะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์แต่จะเป็นใครนั้นแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ไหนติดตามได้ในช่วงหน้าของทางรายการกับช่วงมวยจรัสแสงค่ะ ในช่วงมวยจรั แสงของวันนี้นะคะ เรากำลังพาคุณผู้ชมค่ะ มาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเขาเองค่ะก็ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรแห่งนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะศักดิ์มงคลชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนซ์ครับ
น้องเบนนะคะเบนมาซ้อมที่ค่ายนี่นานกี่ปีแล้วคะกี่เดือนแล้ว
สองเดือนครับ
2 เดือนก็คือมาจากค่ายศักดิ์บุรีรัมย์เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
นะคะ อยู่ที่นู่นโปรแกรมการซ้อมแตกต่างจากที่นี่ยังไงบ้างคะ
ก็ ที่นี่ซ้อมเร็วเกินครับเร็วกว่าที่นู่นครับ
ค่ะ แล้วก็ได้วิชาเยอะกว่าที่นู่นหรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะ มาอยู่ที่ค่ายนี้มีรุ่นพี่ก็เป็นดาวนักมวยที่ดาวรุ่งแล้วก็ดังหลายคนด้วยนะคะ มีการนำเทคนิคอะไรเนี่ยมาปรับใช้กับการต่อยของเราบ้างคะ
ก็สอนทักษะการป้องกันตัวให้
ค่ะ แน่นยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็โปรแกรมการซ้อมทุกวันนี้นะคะ ที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ซ้อมหนักครับ
ค่ะ อย่างเช่นตอนเช้าวิ่งหรือว่าทำอะไรบ้าง อยากที่จะให้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังอะค่ะ
ตอนเช้าก็วิ่งแล้วก็ตีกระสอบ
ค่ะ
แล้วก็เตะเบิ้ลแล้วก็ปั้มธรรมดาครับ
ค่ะ คู่ปล้ำเยอะไหม
เยอะครับ
<laughs> แล้ว มีรายการมวย ก็คือต่อเนื่องด้วยในช่วงเวลานี้ต้องมีการฟิตซ้อมรอรายการตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แทบจะไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
นะคะ มีรุ่นพี่นักมวยที่เราชื่นชอบบ้างไหมคะ
มีครับ
คะชอบใครคะ
ชอบน้องโอครับ
อ๋อชอบพี่น้องโอ
ครับ
ฝากอะไรบอกพี่น้องโอไหมคะ
ก็
<laughs>
<laughs> ก็ <laughs>
ก็คือชอบสไตล์การต่อยของพี่เขา
ครับ
อย่างลูกอะไรที่ชอบน้องโอที่เวลาเขาต่อยอะ ชอบอาวุธไหนของเขาคะ
ชอบมวยฝีมือครับ เคยเตะหนักครับ
แต่ว่าน้องโอก็ชอบโดนเพชรบุญชู ก็ชอบแพ้เพชรบุญชูชอบแพ้คนอื่นแล้วนะแต่หลังๆเนี่ยยังชอบอยู่ไหม
ครับ ชอบครับ
ยังชอบอยู่นะคะ ก็เรียกว่าอยากที่จะมีพี่เขาเป็นไอดอลและเป็นแบบอย่าง
ครับ
นะคะ แล้วในค่ายเราล่ะคะชอบใครคะ
ชอบ เดอะสตาร์
ค่ะชอบเดอะสตาร์ทำไมถึงชอบเดอะสตาร์คะ
แก บู๊ดีครับมันครับต่อยมวยมัน
แล้วสไตล์การต่อยมวยของเราเป็นแบบไหน
ฝีมือครับ
แต่มีผสมบู๊ด้วยไหมแบบเดอะสตาร์ได้ไหม
ครับ
นี่นะคะ แล้วนอกจากในเรื่องของ การที่มาฝึกซ้อมมวยให้ในเรื่องของการออกกำลังกายการเป็นกีฬาและเป็นอาชีพเนี่ยคำว่ามวยไทยเนี่ยให้อะไรกับเราอีกบ้างคะ
ให้การทักษะป้องกันตัว
เอาละค่ะอยากจะให้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามผลงานของเราอยู่นะคะ เชิญฝากไว้ผ่านทางรายการเราเลยค่ะ
ผมก็ขอฝากเชียร์ผมด้วยนะครับมวยรอบไอ้เจ๊กคูครับ ครับ
ค่ะก็จะคว้าแชมป์มาให้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อยากได้แชมป์ไหมคะถ้าอยากได้บอกคุณผู้ชมว่าผมอยากได้แชมป์เส้นนี้
อยากได้
บอกเลยค่ะ
<laughs> ผมอยากได้แชมป์เส้นนี้ครับ
สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามกันต่อนะคะสำหรับการวิเคราะห์มวยเชิงลึกนะคะกับข้อมูลวันนี้มาแน่นๆเลยทีเดียวเวลามีนะคะ
เหลือครับเหลือเยอะครับเหลือเยอะ
ของช่อง 7 นะคะเมื่อกี้นะคะวิเคราะห์ไป2คู่แล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่ตีให้ไปทางด้านใครบ้างเมื่อสักครู่นี้
ก็คู่แรกไปที่เมืองพลเล็กครับ
นี่ให้เหมือนกันคู่ที่ 2ค่ะ
คู่ที่สองไปที่กวางเงินครับหน้ารองครับออกมวยรองครับ
แต่มาให้ไปทางด้านผ่านศึกนะคะมาดูคู่ที่3ค่ะแสนแก่งเกียรติเจริญชัยนะคะพิกัด140ค่ะเจอกับยอดชิงชัยส.สิทธิคุณนะคะ140เช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อเช้าครับแสนเก่งเกียรติเจริญชัยของโกเกียรติครับจากจังหวัดสตูลมาชั่ง
ค่ะ
140.8 ลด 0.8 พบกับยอดชิงชัยสิทธิกุล 140 มวยจากรัตนบุรีครับพี่ชายของฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลนะครับคือว่าที่ยอดมวยช่อง7สีนะครับวันนี้ครับมวยคู่นี้คือชกกันมาแล้ว2ครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะผลปรากฏว่า
แสนเก่งชนะ2ครั้ง
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายชกกันที่สนามมวยลุมพินี TGN นะครับหมดยกยอดชิงชัยเป็นต่อ
อืม อืม
2-1 แต่กรรมการลุมพินีชูสวน
ค่ะ ค่ะ
ให้แสนเก่งชนะเกียรติเจริญชัยชนะแต่วันนี้ต่อยช่อง7สีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมาดูฟอร์มหลังครับของทั้งคู่เลยนะครับคุณเอม่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ทางด้านแสนเก่งเองก็ชนะคะแนนเดชเทวดานะคะเอาเริ่มแต่นี้ดีกว่าชนะนกยกสีรุ่งเกียรติสกามิดีกว่านะคะที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะเดชเทวดาที่ลุมพินีชูสวนนั่นแหละ
ครับผม ครับ
ชนะโอโรโนสอดันชัยนะคะ2ครั้งเลยทีเดียวค่ะ
ครับคือชนะมวยในสายผมทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
ชนะทั้งโอโลโน่ทั้งยอดชิงชัยเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนยอดชิงชัยศิริกุลครับพี่ชายของฤทธิ์เทวดานะครับ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนครับแสนเก่งเกียรติเจริญชัยที่ลุมพินีแล้วก็มาแพ้คะแนนครับใจสู้ต่อเทพสุทินช่อง7สีแล้วก็ไปแพ้เดชณัฐพลป๋องไฟฟ้าที่จังหวัดศรีสะเกษ
แต่ไปชนะน็อกนำขบวนสอด่านช้างที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ
ครับผมคือนี่คือฟอร์มหลังสุดนะครับวันนี้รูปร่างสรีระนะครับอยู่ที่ยอดชิงชัยนะครับกระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองกันแน่เสียเปรียบอย่างเดียวตรงหน้าเสือนะครับตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าเนี่ยอยู่ที่แสนเก่ง19นะครับอยู่ที่แสนเก่ง19วันนี้ผมให้ลองไปที่ยอดชิงชัยครับจะล้างตาได้สำเร็จเพราะต่อยช่อง7สีแรงเชียร์มวยรองมันจะเยอะนะครับทำนิดทำหน่อยก็เฮเฮเดี๋ยวก็มาครับวันนี้สนุกแน่ครับมวยคู่นี้เข่าต่อเข่าตีกันยันเช้าครับ
ค่ะ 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 นะคะ เดี๋ยวก็มา สนุกนะคะอย่างหัวจิตหัวใจเนี่ยโหเขาบอกว่าสองตัวนี้ไม่มีใครยอมใครด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วทางยอดชิงชัยก็เตรียมตัวมาแก้มืออย่างดีเลยครับวันนี้
นะคะแต่มามองไปที่นะคะ2ครั้งที่เคยชนะนะคะก็เอานี่แหละแสนเก่งไว้ก่อนดีกว่านะคะมาดูคู่ที่4ค่ะคู่เอกนะคะเป็นการป้องกันแชมป์นะคะรุ่น115ปอนด์ค่ะจอมโหดอิมิเนนต์แอร์นะคะหรือขวัญใจทนายพิกัด115นะคะวันนี้เจอกับสปรินเตอร์เป็นกองปราบค่ะซ้ายจรวดทางเรียบนะคะ115เช่นเดียวกันนี่นะคะ
ครับผม เมื่อเช้าครับจอมโหดมาชั่ง 116.1 และเป็น 1.1 นะครับส่วนสปรินเตอร์ลูกบกเดิมหรือสปรินเตอร์แผงกองปราบครับหรือรถด่วนมรณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มา 115.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยน 115 ปอนด์ช่อง7สีโดยจอมโหดเป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับ
ค่ะ
จอมโหดครั้งสุดท้ายนะครับจอมโหดครั้งสุดท้ายนี่ต่อยไว้ กับวันฉลองทั้ง3ครั้งเลยนะคุณเอมม่าผัดแพ้ผัดชนะครับกับวันฉลองส่วนสปรินเตอร์ลูกบกหรือสปรินเตอร์แปงกองปราบครั้งสุดท้ายนะครับชนะคะแนนลุงอุบลซากามิที่อูลุมพินีชนะชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์แล้วก็ชนะเก่งก้าปอเปกโก้ที่ราชดำเนินได้แชมป์
ภาชนะกัน
เวทีราชดำเนินไปด้วยหรือเปล่าวันนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ไปดูด้วยวันนั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่115เนี่ยสปรินเตอร์เป็นแชมป์อยู่มีเส้นหนึ่งแน่นอนแต่วันนี้จะได้ช่อง7สีหรือเปล่านะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ต้องมาดู
จอมโหดจะให้คำตอบชื่อชั้นกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยลูกหนักหน่วง
ค่ะ
IQ มวยนะครับอยู่ที่
ความแก่เจ้า
ได้เปรียบหมดทุกอย่างอยู่ที่จอมโหดแต่สปรินเตอร์ได้สด
ค่ะ ได้ความสด
ได้ห้าว
ค่ะได้สายหนักแรง
เด็ดครับจะทนได้หรือเปล่าวันนี้ครับถ้าทนได้ก็น่าจะดีแต่ทนไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน
แต่ว่าอัดฉีดดีอ่ะ
แต่ผมว่านะคุณเอม่าจอมโหดอ่ะเป็นมวยที่แบบจงอางหวงไข่ ไฟไหนที่เป็นการชิงแชมเปี้ยนอ่ะจะต่อยดีเป็นพิเศษนะครับจะเน้นเป็นพิเศษเพราะรางวัลเป็นแสน
อ๋อ ค่ะ
ครับวันนี้ครับผมชอบไปที่จอมโหดซากามิครับลูกน้องของทนายน่าจะชนะสปรินเตอร์ลูกบกหรือสปรินเตอร์แปงกองปราบครับ
ค่ะ
วันนี้กระดูกกระเดี่ยวผมดูแล้วไม่ถึงโดนหนักๆเนี่ยผมดูน่าจะยอมหล่นได้แล้วเวท115เนี่ยต่อยกลางวันถ้าต่อยกลางคืนยังพอทนนะครับแต่ 115กลางวันเนี่ยผมดูสปรินเตอร์เหนื่อยนะครับผมดูสปรินเตอร์เหนื่อยแน่วันนี้ผมชอบไปที่จอมโหดซากามิครับจะชนะสปรินเตอร์แปงกองปราบครับตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าครับอยู่ที่สปรินเตอร์54นะครับอยู่ที่สปรินเตอร์54
ค่ะ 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 วันนี้ขอส่วนพี่ตีนะคะชอบเด็กกว่าสดกว่านิดนึงดีกว่านะคะสปรินเตอร์นะคะเดี๋ยวเราจะนะคะต่อสายไปยังทางด้านอาจารย์ยศปรีดาแพรทองคำนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เนี่ยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่คู่มวยคู่แรกเลยดีกว่านะคะว่าอาจารย์เนี่ยคู่แรกชอบใครนะคะก็อาจารย์เองเนี่ยเมื่อวานบอกว่าคู่ไหนที่เราไปด้วยกันตายหมู่
ใช่ครับ ตายหมู่รถผ้าป่าคว่ำ
ไปรอดตัวที่ เห็นสวนเห็นต่างอยู่นะคะวันนี้ก็เลยพยายามเห็นต่างนิดนึงจะไม่ต้องตายหมู่
ครับ
ค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่ก็ต่อสายไม่เรียบร้อยแล้วแต่สายหลุดนะคะเดี๋ยว
ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ท่านไปดูหน้าตู้อยากได้ข้อมูลเชิงลึกราคาต่อรองหน้าชัดๆนะครับอย่าลืมติดต่อมาที่มวยหูครับมวยหูตีสุวรรณเลยครับมวยหูผมเองนะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวบอกเบอร์โทร
รับรองไม่เป็นรองแน่ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะมี2เบอร์ให้เลือกค่ะ 0848411877 อันนี้คือถ้าเกิดว่า
เบอร์ส่วนตัวครับ
เบอร์ส่วนตัวหรือว่าจะโทรไปที่1900ก็ได้ค่ะพี่ตี
ได้ครับมี
นะคะ
สมมติท่านอยากจะฟังเฉพาะเป็นบางยกนะครับราคาต่อรองก็โทรมาที่เบอร์1900ได้ครับ
ค่ะ
1900 222 233ครับ
ค่ะ
ทวนอีกครั้งครับ1900 222แล้วก็233ครับ
เอาละค่ะและเบอร์ของอาจารย์ยศปรีดานะคะ 0982739966 นะคะโทรไปปรึกษาในเรื่องของบัตรมวยกับอาจารย์ได้อาจารย์ก็เป็นเกจิอาจารย์
ครับราคาต่อรองหน้าตู้เป็นยังไงราคา
ค่ะ
ครับผมครับแล้วก็ไปที่มวยชุดครับช่อง7สีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมปากกานะครับคู่แรกครับผมให้ที่ไปเมืองพลเล็ก
ค่ะ ไปที่ 3ตัวดีกว่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน้ารองยอดชิงชัยสิทธิกุลแล้วก็ไปที่จอมโหดซากามิเอาเมืองพลกับจอมโหดตั้งส่วนที่เหลือท่านสมาชิกทางบ้านเติมเข้าไปอีก2ตัวนะครับ
แล้วแต่ชอบเลยนะคะและถ้าทีเด็ดเลยล่ะคะ
ทีเด็ดวันนี้ครับผมให้ลองไปที่จอมโหดครับกระดูกกระเดี่ยวชื่อชั้นมวยดู กลัวแล้วเด็กโดนแล้วจะอยู่ไม่ได้ครับผมชอบไปที่จอมโหดซากามิครับ
นี่ แต่ของเอมม่าค่ะที่เด็ดนะคะเมืองพลเล็กเลยนะคะเอาแบบว่าเน้นๆชัวร์ๆนะคะ
อ๋อแสดงว่าคุณเอมม่าชอบกินหม่ำครับเมืองพลขายหม่ำครับ
<laughs> ชอบ บางคนใครทำใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ว่าชอบไม่ชอบนี่นะคะดูแน่ๆนี่คือแลดูเด็กมีอนาคตดีเหมือนที่พี่ตีบอกแล้วก็
ใช่ครับ
การทำมวยของพี่หมาน้อยก็เชื่อมั่นได้ด้วยนะคะแล้วก็ฟิตซ้อมที่ราชานนท์โอ้โหยิ่งบวกความมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะเชื่อ
ครับ คุณหมาน้อยขวัญใจคุณเอมม่าเลยนะ
จริงเหรอคะ
ครับผมขวัญใจคุณเอมม่าแล้วคุณหมาน้อยอุดร
โอ้โห นะคะเดี๋ยวหลังขอโปสเตอร์มวยนะคะพี่
<laughs>
รู้สึกจะต้องทวงตามมันอยู่ เดี๋ยวจะโฆษณาให้กับรายการพี่หมาน้อยวันที่ 13 นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการมวยจริงสปริงในวันนี้นะคะขออภัยด้วยเนื่องจากติดต่ออาจารย์ไปแล้วอาจารย์สายหลุดนะคะแต่ยังไงสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นะคะวันนี้เราทั้งสองคนลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมค่ะชมมวยให้สนุกกับรายการมวยวันนี้นะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ